สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic นะคะรวมถึงข่าวชิบะอินุนะคะและจะปิดท้ายด้วยนะคะ Baby Dog นะคะ สถานการณ์ช่วงนี้ค่ะก็ยังคงเป็นในเรื่องของสายเก่าๆหน่อยๆนะคะเพราะช่วงนี้ราคา Luna ก็คล้ายๆจะดีดตัวหรือไม่นะคะตอนนี้ก็มีชุมชนผู้มีอิทธิพลนะคะต่างๆออกมาทวิตกาวกันค่อนข้างเยอะนะคะเพราะ Luna ตอนนี้ไปติดนะคะ แท็กนั่นเองนะคะมียอดนะคะการแท็กเนี่ยถึงเป็นหลักแสนเลยนะคะก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะในการวิเคราะห์ของชุมชนและนะคะสถานการณ์ของ Luna Classic ณตอนนี้ค่ะข้อเสนอสำคัญสำคัญก็ผ่านไปหมดแล้วนะคะก็ยังมีข้อเสนอเล็กๆน้อยๆอยู่ค่ะนะคะจะผ่านหรือไม่เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันต่อไปนะคะส่วนชิบะอินุก็ยังคงเกาะอยู่กับข่าวชิบะเรียมและข่าวอื่นๆของชิบะค่ะเราไปเริ่มข่าวแรกกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือคำเตือนก่อนค่ะ เราไปดูนะคะการกล่าวของชุมชนสักเล็กน้อยค่ะนะคะ นี่ก็คือการกล่าวของ Terra Port Finance ค่ะ พูดถึง Luna เหมือนกัน กำลัง เริ่มไต่นะคะ ไต่ราคาขึ้นหรือไม่เล็กๆนะคะ และมันมีในเชิงเทคนิคค่ะ มันให้สัญลักษณ์นะคะ เชิงเทคนิคของ Binance ให้สัญลักษณ์ถึงจุดกลับตัว จะเป็นจุดกลับตัวหรือไม่ใครใช้กระดานเทรด Binance อยู่ก็ลองมาคอมเมนต์แบ่งปันว่ากลับตัวจริงหรือไม่หรือเป็นแค่กลับหลอกนะคะท่านนี้ก็บอกว่าเส้นทางสู่เงินดอลลาร์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็คุ้มค่าถ้า Luna เข้าสู่1ดอลลาร์ได้นะคะ วันนี้ก็สายเกาๆหน่อยๆนะคะ ก็เป็นนะคะติดตามชุมชนซะส่วนใหญ่จริงๆ มีผู้มีอิทธิพลต่างๆค่ะวันนี้ช่วงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทวิตออกมากล่าวผลักดันให้ราคา Luna พุ่งวิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นะคะ ในส่วนของนะคะคริปโตนะคะใน เว็บไซต์นี้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้งานไม่ได้ค่ะ ต้องขออภัยนะคะสำหรับราคาหรือการอัปเดตราคาค่ะวันนี้ค่ะอัปเดตไม่ได้นะคะ เว็บไซต์ของดิฉันน่าจะมีปัญหาค่ะนะคะ เปิดไปแล้วดูไม่ได้ค่ะ เรามาดูการวิเคราะห์ของท่านนี้บ้างค่ะผู้นะคะนัก นะคะนัก นักพัฒนาอาวุโสอิสระ นะคะก็คือ Lex นะคะ Lex นะคะดิฉันขออนุญาตเรียกเขาชื่อว่า Lex ค่ะเขาก็อธิบายนะคะสรุปออกมานะคะ ดูเนื้อหาเป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของราคาสถานการณ์นะคะฉบับภาษาไทยกันก็แล้วกัน พอพูดถึงการตรวจสอบความจริง เขาบอกว่าโอกาสที่ลูน่าจะแตะ 120 นั้นต่ำมาก และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และการที่จะไปถึง 1 ดอลลาร์นั้น 99.9% ของอุปทานจำเป็นต้องถูกเผาหรือปักหลัก และ Terra Classic ยังคงนะคะต้องมีนะคะ Market Cap นะคะที่ 6.9 พันล้าน การแยก 90% ออกจากการหมุนเวียนโดยรวม การปักหลักและการเผาอาจทำได้แต่เป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจะทำให้มียอดหมุนเวียน 690 พันล้าน และที่ Market Cap นะคะที่ 6.9 พันล้านดอลลาร์ สามารถทำได้ที่ราคา 0.01 ดอลลาร์ หรือ 1 เซนต์ นั้นคือ 160x จากราคาปัจจุบัน ในบริบทปัจจุบันเรามีสัดส่วนการถือหุ้นประมาณ 15% และถึงแม้ความพยายามร่วมกันอย่างเข้มข้นก็แทบจะไม่ทำให้อุปทานเสียหายเลยนะครับศักยภาพการเผา USTC ไม่ได้เริ่มต้นเพื่อจัดการกับลูน่าอุปทานส่วนเกินและสำหรับลูน่าเพื่อเพิ่มมูลค่าสูงสุด ระบบนิเวศจะต้องไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะคะมีเสน่ห์ดึงดูดความมากเขาพูดถึงลูน่าจะต้องมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คน ง่ายต่อการต่อเติมและยินดีเป็นอย่างยิ่งลูน่าอุปทานนั้น อุปทานเป็นสิ่งหนึ่ง มูลค่าของระบบนิเวศเป็นอย่างอื่นนะคะพูดง่ายๆคือลูน่าเนี่ยหัวใจสำคัญราคาจะไปถึง 1 เซนต์ 1 บาท 1 ดอลลาร์ มันเรื่องของอุปทานนะคะและเขาก็ได้พูดถึงว่าจะลดอุปทานนอกจากเขาแล้วต้องมีความต้องการด้วย คนก็พูดง่ายๆก็คืออุปสงค์อุปทานสองอย่าง ลูน่าอุปทานเป็นสิ่งหนึ่ง มูลค่าของระบบนิเวศเป็นอย่างอื่นนะคะ น่าดึงดูด ใช้งานง่ายและเป็นมิตร หมายถึงคู่มือ เอกสารประกอบที่อัปเดตนะคะ และความช่วยเหลือสำหรับผู้สร้างใหม่และทีมผู้พัฒนาที่กลับมาเพื่อขจัดอุปสรรคในการสร้างที่นี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และผู้สร้างที่ต้องได้รับการสนับสนุนและผลิตภัณฑ์ของพวกเขาที่ใช่นะคะ ฉันยังคิดว่าเราจำเป็นต้องถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของการคมนาคม ระบบจักรวาลตลาดและศูนย์กลางสำรวจสำหรับผู้ใช้ เราจำเป็นต้องยอมรับอนาคตของนะคะ Machine เรียนรู้จากสิ่งที่ดีที่สุดและมาสร้างความมั่นคงให้ตัวเองอีกครั้งในฐานะชุมชนที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในคริปโตไม่ว่าความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับนะคะDo Kwon Terra Money การกระทำของพวกเขาจะส่งผลให้เกิดชุมชนที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ และนะคะจากเข้าฐานและการทำลายล้างที่ได้รับเวลาและความพยายามอย่างเพียงพออารยธรรมใหม่ๆที่ นะคะถือกำเนิดขึ้นและมักจะจบลงด้วยความยิ่งใหญ่นะคะการสร้างกลไกแลกเปลี่ยน Luna USTC 2 หรือนะคะที่คล้ายกันอาจช่วยเผาผลาญ Luna ในปริมาณมหาศาลและสิ่งที่เคยใช้มาก่อนในฐานะแรงผลักดันสำหรับ USTC Luna ด้วยการปรับตัวและการป้องกันเพิ่มเติมและการควบคุมเงินทุนอาจเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นตัวหลายกลุ่มกำลังตรวจสอบเรื่องนี้หากคุณมีความสามารถที่เกี่ยวข้องและสนใจที่จะบรรลุการเปลี่ยนแปลงแทนที่จะได้รับเช็คเงินเดือนฉันอาจจะเซ็นชื่อให้คุณก็ได้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาเขียนนะคะ สรุปมานะคะเขาวิเคราะห์ว่าจะไปถึง1เซนนะคะก็ต้องมีการลดอุปทานครั้งใหญ่นั่นเองนะคะ นะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้ของท่านนี้ก็เช่นเดียวกันก็มีการวิเคราะห์ราคาของ Luna นะคะ Terra Classic กลับมาอีกครั้ง สำคัญในตลาดสกุลเงินดิจิตอลนะคะ Terra Classic ไต่ ขึ้นไปอยู่ที่100สกุลเงินดิจิตอลชั้นนำตามมูลค่าตลาดในช่วง นะคะ27กันยายน2023นะคะ ปัญหาก่อนหน้านี้สกุลเงินดิจิตอลเผชิญกับการพ่ายแพ้ครั้งสำคัญในเดือนพฤษภาคม 2022 เมื่อเกือบจะไร้ค่าเนื่องจากการลดราคาของ Terra USTC และมูลค่าของ Luna นะคะที่ล่มสลายการจัดอันดับปัจจุบันจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะ CoinMarketCap และนะคะ CoinGecko นะคะปัจจุบัน Terra Classic อยู่ในอันดับ 81 และ 90 ตามลำดับนะคะในกลุ่มสกุลเงินดิจิตอลตามมูลค่าหลักทรัพย์ของราคา ความพยายามของชุมชนในการฟื้นคืนชีพของ Terra Classic เป็นผลมาจากความมุ่งมั่นของสมาชิกในชุมชนพวกเขาได้ดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อสร้างระบบนิเวศ Terra ขึ้นใหม่ และได้ดำเนินการนะคะตามมาตรการที่มุ่งเพิ่มความยั่งยืนและเสถียรภาพ ของบล็อกเชน Luna นะคะมาตรการที่นำไปใช้มาตรการบางอย่างที่ดำเนินการโดยชุมชน Luna ได้แก่การนำภาษีการเผาไหม้การลดอัตราการออกบล็อก ขั้นตอนเหล่านี้ส่งผลให้อุปทานของโทเค็น Luna ลดลงและส่งผลให้มูลค่าของโทเค็นเพิ่มขึ้นนะคะในเวลาต่อมาการฟื้นตัวของ Luna Classic นี้ยังเป็นข้อ พิสูจน์ถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวของสกุลเงินดิจิตอลบางสกุลและอิทธิพลของชุมชนในการฟื้นฟูโครงการของพวกเขาอย่างไรก็ตามนะคะการลงทุนสกุลเงินนะคะจะต้องทำการวิจัยเป็นการส่วนตัวนะคะนี่ก็คือข่าวของชุมชนที่มีการแบ่งปันและวิเคราะห์ราคาต่างๆของผู้มีอิทธิพลต่างๆกันมาดูในส่วนของข่าวของชิบะอินุกันบ้างนะคะมาข่าวนี้ค่ะนะคะข่าวนี้พูดถึงกิจกรรมปลาวาฬค่ะนะคะข่าวนี้พูดถึงปลาวาฬพุ่งสูงขึ้นนะคะเมื่อชิบะจับตาการเคลื่อนไหวของราคานะคะ สกุลเงินดิจิตอลได้เห็นการทำธุรกรรมวาฬขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในวันที่ 22 กันยาการซื้อขายมากถึง 100,000 นะคะ 100,000 ดอลลาร์ต่อที่ 38 ล้านดอลลาร์ ซึ่งตรงกับการพุ่งขึ้นก่อนหน้านี้ในวันที่ 11 กันยานะคะกิจกรรมของปลาวาฬที่เพิ่มขึ้นนี้บ่งชี้ถึงการสะสมและการกระจายการถือครองชิบะอย่างมีนัยสำคัญโดยผู้ถือรายใหญ่ค่ะในการพัฒนาที่ไม่คาดคิดชิบะนะคะสกุลเงินดิจิตอลที่ได้รับแรงบันดาลใจจากมินได้เห็นการเพิ่มขึ้นอย่างมากในธุรกรรมปลาวาฬขนาดใหญ่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ในวันที่ 22 กันยานะคะปริมาณการซื้อขายทั้งหมดที่สูง 100,000 ดอลลาร์แตะ38 ล้านดอลลาร์ซึ่งเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันในวันที่ 11 กันยายนจำนวนธุรกรรมขนาดใหญ่เหล่านี้ยังเกินค่าเฉลี่ย 7 วันอีกนะคะอยู่ที่ 39 รายการในวันนี้ค่ะธุรกรรมขนาดใหญ่ของชิบะนะคะพุ่งสูงขึ้นแต่ผู้ค้ามองว่ามีความผันผวนเพิ่มขึ้นกิจกรรมของวาฬที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นี้ส่งสัญญาณว่ามีบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นสำหรับคอยนะคะเนื่องจากผู้ถือรายใหญ่ดูเหมือนจะสะสมหรือกระจายการถือครองชิบะที่มีนัยสำคัญสำหรับนักลงทุนเทรดเดอร์ทั่วไปการทำธุรกรรมของวาฬที่พุ่งสูงขึ้นมักจะนำนะคะหน้าความผันผวนที่เพิ่มขึ้นและการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นน่าเสียดายสำหรับผู้ถือชิบะการเพิ่มขึ้นยังไม่ได้แปลเป็นการเคลื่อนไหวของราคาที่เป็นบวกแม้จะมีการพุ่งขึ้น38ล้านดอลลาร์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆแต่ชิบะก็ร่วงลงต่ำกว่าระดับแนวรับที่สำคัญซึ่งบ่งชี้ถึงการแข็งค่าของแนวโน้มขาลงอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากราคาลดลงหลายเดือนนะคะมินคอยมองเห็นจุดต่ำสุดใหม่ในพื้นที่ประมาณนะคะ0 5ตัว7นะคะดอลลาร์นะคะนี่ก็คือข่าวนี้ค่ะไปดูข่าวอื่นต่อของชิบะข่าวนี้พูดถึงบริหารนะคะบริการชิบะ Digital ID สำหรับชิบะเรียมของชิบะประกาศเปิดตัวในเดือนตุลาคมนะคะโครงการชิบะ ID นะคะก็คือนะคะเป็นได้ประกาศแผนการอย่างเป็นทางการที่จะเปิดตัวบริการชื่อโดเมนแรกนะคะโดเมนแรกที่ออกแบบมาสำหรับระบบนิเวศของชิบะเรียมโดยเฉพาะคาดว่าจะเริ่มใช้งานได้จริงในต้นเดือนหน้าการพัฒนานี้อาจเป็นก้าวสำคัญสำหรับบล็อกเชนชิโครงการชิบะ ID ได้รับการสนับสนุนโดย Pool of Husman ซึ่งเป็นบริษัทร่วมลงทุนที่จดทะเบียนในรัฐไวโอมิงสหรัฐอเมริกาโดยมุ่งเน้นที่การสนับสนุนผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมในภาคส่วนข้อมูลประจำตัวดิจิทัลแม้ว่ารายละเอียดเฉพาะเกี่ยวกับ Pool of ฮัสแมนและทีม Shiba ID ยังมีจำกัดแต่บริษัทก็ให้ข้อมูลที่ครอบคลุมเกี่ยวกับทีมผู้บริหาร 4 คนและภารกิจพวกเขาในด้านสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะนี่ก็คือเหรียญน้องใหม่นะคะที่จะนะคะเกี่ยวข้องนะคะเป็นพันธมิตรของ Shiba Realm นั่นเองนะคะ Shiba ตามเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเป้าหมายหลักของ Shiba ID คือการแนะนำบริการชื่อ .shib นะคะบน Shiba Realm ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ผู้ที่ชื่นชอบ Shiba Shib นะคะได้รักษาความปลอดภัยบนนะคะโดเมนเว็บ 3 ของตนคุณสมบัติที่สำคัญนะคะแพลตฟอร์ม Shiba ID มาพร้อมกับคุณสมบัติหลายประการรวมถึงศูนย์กลางการค้นพบแบบรวมศูนย์ที่ให้ผู้ใช้สามารถสำรวจโดเมนที่รองรับและคอลเลกชันที่กำลังมาแรงผู้ใช้สามารถใช้ประโยชน์จากคำแนะนำนะคะอัตโนมัติและการตรวจสอบสถานะการ ลงทะเบียนอย่างรวดเร็วเพื่อปรับนะกระบวนการ รับ โดเมนที่ง่ายขึ้นแพลตฟอร์มที่ยังมีตลาดเฉพาะสำหรับการซื้อขายโมเด โดเมนนะคะรวบรวมสภาพคล่องจากแหล่งนอกจากนี้ยังมีหลายนะคะยังมีพอร์ทัสแบบรวมสำหรับงานการที่ง่ายนะคะนี่ก็คือข่าวนี้ค่ะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้นะคะ มาเป็นข่าวเดียวกันนะคะมาดูข่าวนี้ค่ะพูดถึงชิบะนะคะและ Bit2 มีส่วนร่วมกับชุมชนชิบะในกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นนะคะ ตลาดแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลนะคะ Bit2 เป็นเจ้าภาพจัดการนะคะชุมชนนะคะ Learner นะคะชิบะผู้ดูแลระบบของชิบะใน Solution AMA ที่เน้นนะคะLayer 2 Blockchain Shiba Realm นะคะชิบะและบริษัทแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลชั้นนำนะคะ Bit2 ได้เสร็จสิ้น session นะคะการประชุมของชิบะเหลี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ Bit2 ได้เตรียมการสำหรับ session นะคะ AMA มาตั้งแต่วันที่ 22 กันยาซึ่งเป็นช่วงที่มีการประกาศการพัฒนาครั้งแรกในทวิต ติดตามผลนะคะของชิบะนะคะเตือนผู้ที่ชื่นชอบนะคะนี่ก็คือข่าวอัปเดตนะคะมาดูนะคะเน้นย้ำความกล้าหาญของชิบะเลียมนะคะ เป็นข้อมูลที่มีการประชุมคุยกันนะคะเป็นหลักนั่นเองนะคะในเรื่องของนะคะแฟนนะคะแฟนตัวยงของชิบะเลียมนะคะกับเรื่องของโปรโมชั่นมอบ 10.10 ล้าน ชิบะเพื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวนะคะ Mainnet ของชิบะเลียมนะคะเขาได้ให้รางวัลนะคะเป็นการอัปเดตนะคะ เป็นการนะคะอัปเดตนะคะเป็นการจัดกิจกรรมระหว่างนะคะ บริษัท นักลงทุนชุมชนนั่นเองนะคะ มาดูข่าวนี้ค่ะนะคะ Now Node ค่ะประสานรวม Bot Shibarium นะคะ Twist และก็ Suit นะคะเข้ากับ Shibarium RPC นะคะมาดูสักเล็กน้อยค่ะ Now Node ภาษารวมนะคะ Bot Shibarium Twist เข้ากับ Shibarium RPC นะคะ Food นะคะ Node ซึ่งขับเคลื่อนเครื่องมือการเงินแบบกระจายอำนาจอัตโนมัตินะคะ DeFi ในทวิตของ Node ผู้ให้บริการโหนดที่โดดเด่นได้ประกาศที่สำคัญสำหรับชุมชนชิบะของแจ้งเตือนเกี่ยวกับการรวมระบบใหม่ของชิบะเลียมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Now Node เปิดเผยว่าขณะนี้ Bot ชิ นะคะชิทวิตได้รับการรวมเข้ากับนะคะ Full Node ของการเรียกขั้นตอนระยะไกลของชิบะเลียม RPC แล้วค่ะคำแถลงอ่านว่าเรายินดีที่จะประกาศบอร์ดของชิบะเลียมที ชุดนะชุดได้รับการขับเคลื่อนโดย All Node Shibarium RPC นะคะนี่ก็คือข่าวนะ Boss Shiba นะคะในภาพที่มาพร้อมกับทวิตของ All Node อธิบายชินะคะชิบะชีเป็นชิบะเลียม นี่ก็คือข้อมูลที่มีการแบ่งปันในทวิตนะคะสำหรับคลิปในวันนี้คงจะนะคะสำหรับชิบะคงจะแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะมันซ้ำๆกันนะคะมาดูการ อัปเดตของ Baby Doge บ้างมีการเคลื่อนไหวอะไรนะคะช่วงนี้ก็ยังคงอยู่กับโปรเจกต์ใหม่นะคะนั่นก็คือ AI NFT นะคะอย่างวันนี้ค่ะผู้พัฒนาก็มีการแบ่งปันนะคะว่า Baby Doge AI FT คืออะไรนะคะเขาก็อธิบายว่าคืออะไรคอลเลกชันการซื้อขาย NFT แรกที่อวตารถูกสร้างขึ้นโดยผู้ใช้ผ่าน AI ใส่ความคิดของคุณและชมจินตนาการของคุณกลายเป็นจริงผ่านเครื่องมือภาพ AI ของเราสร้างผลงานชิ้นเอกของคุณให้เป็น NFT หาก NFT ที่สร้างผ่านการชำระเงินแล้วนะคะ Baby Doge ปัจจุบันเผาผ่านไปแล้ว 20 บวกพันล้านนะคะ นี่ก็คือข่าว เดือดนะคะการเปิด AI ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อลดอุปทานเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Baby Doge นะคะมาดูข่าวนี้สักเล็กน้อยนะคะข่าวนี้ก็ยังเป็นการโปรโมทผู้ถือครอง Baby Doge มาเป็นผู้ บุกเบิกความคิดสร้างสรรค์คริปโตและการเติบโตนะคะในเรื่องของ AI เองนะคะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นข่าวรณรงค์ให้นักลงทุนมาใช้การนะคะมาใช้ Baby Doge AI นะคะสำหรับข่าวในวันนี้ก็คงจะนะคะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะปิดท้ายด้วยภาพสวยๆของ Baby Doge ในคลิปนี้ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยใครที่เข้ามาติดตามใหม่และไม่คุ้นเคยกับดิฉันเลยนะคะว่าอ่านภาษาไทยผิดบ่อยภาษาอังกฤษก็ไม่ถูกเลยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะใครชอบก็ตามค่ะถ้าใครไม่ชอบให้ นะคะ ไปเลือกติดตามนะคะ ผู้รู้ต่างๆค่ะ เอาที่เราเสพและสบายใจเป็นหลักนะคะ เพราะดิฉันไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการอ่านข่าว มาแบ่งปันเพราะเป็นนักลงทุนต้องการติดตามข่าวค่ะ ก็นำเอามาแบ่งปันเท่านั้นนะคะ ก็จะมุ่งเน้นแบ่งปันเพื่อนๆด้วยกันเท่านั้นค่ะ ใครที่มาติดตามเพราะต้องการข่าวดิฉันก็แนะนำนะคะ ให้ไปติดตามหลายๆช่องค่ะ เพราะผู้ที่เขาอ่านข่าวเก่งๆก็มีเยอะนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้และปิดท้ายด้วยคำเตือนค่ะ